โอ้โห กรี๊ดเลยลูกสาวแซ่บไม่แผ่วจริงๆเลยค่ะ วันนี้กับการขึ้นแสดงโชว์ของ Crazy Horse เป็นวันแรกนะคะ เธอค่ะมีการสวม High Heel รองเท้าส้นสูงแบบสูงปรี๊ดไปเลยจ้า เชื่อว่าโชว์ต้องออกมาตื่นตาตื่นใจ น่าตื่นเต้นมากๆแน่ๆนะคะ แต่ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขาก็ไม่อนุญาตให้บันทึกภาพออกมาซะด้วยสิ เราก็เลยอดดูนะคะ แต่เชื่อว่าน้องลิซ่าค่ะต้องทำเต็มที่แน่ๆอยู่แล้วเนาะ แล้วก็เห็นมีเจ้าแชงค่ะกับพี่จิซูไปดูด้วยเหมือนกันนะคะ แถมแชงค่ะก็มีการหอบดอกไม้ช่อโตออกจากโรงแรมที่พักมาด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งก็เป็นสีเหลืองค่ะ สีโปรดของน้องลิซ่าอีกด้วยนะคะ ส่วนทางด้านเพื่อนสนิทนางแบบดังอย่างคุณไคอาเกอร์เบอร์ แล้วก็รวมถึงแฟนของเธอก็คือคุณออสตินบัตเลอร์นะคะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็สนิทกันกับน้องลิซ่าเนาะ วันนี้ค่ะก็มาชม งานโชว์ของน้องลิซ่าครั้งแรกด้วยเหมือนกันนะคะ รวมถึงคุณแม่แล้วก็เพื่อนๆของเธอตอนนี้อยู่ปารีสกันครบทีมกันเลยทีเดียวค่ะ หน้า Crazy Horse วันนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นการแสดงรอบแรกนะ คือมันมีหลายรอบนะ แต่ว่าวันนี้ค่ะวันแรกก็เรียกว่าคึกคักกันมากเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวมารอดูไปเรื่อยๆค่ะ ว่าจะมีใครมาร่วมชมการแสดงโชว์ครั้งแรกวันนี้อีกบ้างนะ เท่าที่เห็นก็มีคุณโรซาเลียนี่ก็มาถึงแล้ว แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าน้องแพรพลิตาจาก Baby Monster เนี่ยวันนี้จะมาด้วยหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆเมื่อวานนี้ก็เห็นนะคะว่ามีการแวะไปทานข้าวกันกับน้องลิซ่าแล้วก็คุณแม่ของน้องลิซ่าด้วยแล้วด้วยเหมือนกันนะเนาะ ก็ถ้าทางจะสนิทกันมากๆนะ ก็เชื่อว่าน่าจะมาดูโชว์ของน้องลิซ่านี่แหละค่ะ ยังไงเดี๋ยวค่อยๆตามดูไปนะคะ แอดก็เอาอัปเดตบรรยากาศที่หน้างานนะของทาง Crazy Horse มาฝากแล้วกันค่ะ ตอนนี้ค่ะ ผู้คนคึกคักกันมากเลยค่ะคุณผู้ชม ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า